สัสสะ สุนันตุ สักขโมกทัง สักเค กาเมจรูเป กิริสิขรตเตจันตะลิเค วิมาเน ทีเป รัตเตจกาเม
ตัวนี้มันก็สิบันทึกเห็นบ่ตัวแดงๆเนี่ย
เอตัมมังคลมุตตมัง
แมบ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 นี่ก็ค่อยย่างมาน้ำกรด
นะ ก็เรียกได้ว่าตั้งใจมาจากบ้านนะพา ร่างกายพา ขาสองหัวแขนสองหัวหนึ่งเออคือพามูลมรดกที่องค์ พ่อแม่ครูอาจารย์น้อยได้แสดงธรรมเมื่อคืนพามูลมรดกของคุณพ่อกับคุณแม่ มาทำบุญมาทำ สิ่งที่มันเป็นกุศล สิ่งที่มันเป็นกุศลถือว่าเป็นการ สร้างคุณงามความดีเพื่อสันติคือการสืบต่อสืบต่อคุณงามความดีแล้วอีกนัยยะหนึ่งก็คือ เป็น แบบอย่างที่ดีนะแบบอย่างที่ดีแก่ลูกแก่หลานเป็นการปลูกฝังนะปลูกฝังจิตสำนึกนะปลูกฝัง คุณงามความดีเป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลานเนี่ยได้ประพฤติปฏิบัติตามนะ ลูกเราหลานเรานะ ได้เห็นว่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายหรือว่าศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนี่ย พอถึงวันสำคัญมีงานบุญอะไรเกิดขึ้นก็พาลูกหลานมาทำบุญตักบาตรนะมาทำบุญตักบาตรมาให้ทานมารักษามารักษาศีลนะแล้วก็มานั่งฟังธรรมเจริญจิตภาวนา ซึ่งเมื่อคืนนี้ เลิกกันตีสองเนาะคุณโยมเนาะตีสอง มี นักรบธรรมเนาะ รบรบจนรบจนล้มนะ ก็ประมาณร้อยกว่าถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ อาตมาก็ไม่ได้นับนะแต่น่าจะเยอะนะตอบไม่ได้นะ ตอบไม่ได้นะคุณโยมน่าจะ โอ้ไม่ร้อยก็เกือบร้อยแหละนะ อยู่บนศาลาก็ยังเยอะอยู่เลยนะ หาโอกาสได้ยากนะคุณโยมนะหาโอกาสได้ยากตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์โอ้ย ในเมื่อการทำบุญให้ทานของเราแต่ละครั้งเนี่ยนั้น เมื่อเราทำคุณงามความดีเกิดขึ้นเนี่ยนะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระภูมิเจ้าที่เหนืออากาศเทวารุกขเทวาทั้งหลายย่อมมาอนุโมทนาบุญนะย่อมมาอนุโมทนาบุญย่อมมาสาธุในการให้ทานในเช้าวันนี้นะ หลังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ออกบทรับบิณฑบาตจากศรัทธาญาติโยมเรียบร้อยแล้วนะก็จะมีพิธี สวดทักขิณานุปทานอยู่ด้านบนศาลาเป็นการทำบุญรำลึกถึงบุพการีชนนะบุพการีชนผู้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่ง วัด ถ้ำวังแคนแห่งนี้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่สุวัสดิ์สุวัจโจ เคยมาพำนักอยู่นี่นะเคยมาพำนักอยู่นี่หลายปีแล้วก็มีองค์หลวงตาคำดี
ใครจะบอกว่านี่ครับ ใครจะออกมาครับ
ปัญญาโส
ยายครับใครจะออกมาครับ
องค์หลวงพ่อประพันธ์นะองค์หลวงพ่อประพันธ์ เป็น พ่อแม่ครูอาจารย์นะเป็นศิษย์ที่มีครูนะเป็นศิษย์ที่มีครู เป็นหรือว่าเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์อีกองค์หนึ่งที่หาได้ยากนะที่หาได้ยากมี จิตใจที่แน่วแน่จิตใจที่มั่นคงจิตใจที่อาจหาญ ในการ ปฏิบัตินะในการปฏิบัติ ก็ ไม่ได้คิดที่จะ ลืมบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะในวันนี้ก็คือถือว่าได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตาอีกทางหนึ่งนะก็คือการแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ครูอาจารย์หรือผู้อุปการะคุณที่ทำไว้การก่อนนะ เป็นการทำบุญรำลึกหาหรือศรัทธาญาติโยมที่นะศรัทธาญาติโยมที่ มีได้แจ้งความประสงค์ความจำนง จะทำบุญรำลึกถึง ญาติสนิทมิตรสหายหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอะไรต่างๆที่ได้นำรูปภาพหรือว่าอัฐิ อยู่ด้านบนศาลาการเรียนนะ บุญย่อมสำเร็จ บุญย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเนาะ การตั้งจิตอธิษฐานของเราเนาะด้วยสัจจะ ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย อำนาจคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์เนี่ย
อ้อมแล้วครับ
ย่อมสำเร็จอย่างแน่นอน
อ้อมแล้วครับ อ้อมแล้วครับ
ตั้งจิตให้มั่นคงนะตั้งใจให้แน่วแน่นะ
ไม่ได้เสียลงไปคุณครับ
แล้วก็มีความเชื่อนะให้มีความเชื่อภาษาท่าคือความเลื่อมใสในสิ่งที่เราทำนะ ย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะ อ่าเหลืออีกเยอะนะอ่า เอามาใส่เลยนะอ่าใส่บาตรหรือยังไงอ่าใส่ได้เลยใส่ได้เลยมาทีหลังเชื้อเชิญขึ้นมาเด้อยังยังทันอยู่นะยังทันอยู่ ในเช้าวันนี้นะประธานสงฆ์ก็คือองค์หลวงปู่บุญทันนะองค์หลวงปู่บุญทันทิตสีโล อ่า อ่า เหลือสามเณรอยู่เด้อคุณโยม เหลือสามเณร เอาบุญหล่นลงมา อนุโมทนาสาธุบุญหล่นนะ อ่าบุญหล่นทับนะ ขออนุโมทนาบุญนะ วันนี้ เราเราท่านทั้งหลายนะได้มาฝังทรัพย์ไว้ในพุทธศาสนาหรือว่ามาทำทรัพย์
ไอศครีมค่ะ จากวัดประสิทธิธรรมค่ะ วัดประสิทธิธรรมบ้าน
ให้มันเป็นสาระให้มันเป็นแก่นสารเปลี่ยนทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายในนะ การทำบุญให้ทานแต่ละครั้งนะเราเช็คดูที่จิตของเรานะก่อนทำจิตใจเราผ่องใสไหมขณะทำจิตใจผ่องแผ้วไหมหรือหลังทำจิตใจเราเบิกบานไหมนะถ้าขณะก่อนทำขณะทำหรือหลังทำจิตใจเมื่อเราระลึกถึงนะเมื่อเราระลึกถึงคุณงามความดีคุณงามความดีการทำบุญให้ทานของเราเนี่ยจิตใจเราผ่องใสแสดงว่าบุญนั้นการให้ทานนั้นเป็นทานที่บริสุทธิ์นะเป็นทานที่บริสุทธิ์ของได้มาด้วยความบริสุทธิ์นะจากหยาดเหงื่อแรงงานของเรานะเพราะฉะนั้นให้ตั้งจิตตั้งใจนะตั้งจิตตั้งใจทำ เวลาใส่บาตรพ่อแม่ครูอาจารย์นะก็ใส่ด้วยความเคารพนะมืออย่าแตะบาตรนะ มืออย่าแตะบาตรพยายามนะถ้าแตะก็ไม่เป็นไรนะคุณโยมเนาะ บางทีคุณโยมโอ๊ยเมื่อถึงบาตรพระเราทำไมบาปเราเมื่อนี้บ่บาปหรอกนะเราไม่ได้เจตนาถึงจะโดนก็ไม่เป็นไรนะผู้หญิงโดนไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าครั้งพุทธกาลนางวิสาขาก็รับบาตรพระพุทธเจ้านะรับบาตรพระพุทธเจ้าเออต้องโดน <laughs> เออหรือว่าถ้าจำเป็นจริงๆถ้าแบบว่าเนี่ยประเคนบาตร ทางพุทธกาลนางวิสาขาก็รับบาตรพระพุทธพระพุทธเจ้าสาธุคุณโยม
ขออนุญาตนำเรียนประชาสัมพันธ์ท่านที่ใส่บาตรแล้วนะครับเอาบุญต่อนะครับ ให้เข้าแถวจากโรงครัวกลางนะครับเข้าแถว ผู้ที่แข็งแรงนะครับเข้าแถวจากโรงครัวกลางมาถึงศาลาเลยนะ เพราะว่าตอนนี้อาหาร
หรือเอ่อ พระคุณเจ้าเพิ่นแบ่งออกเป็นสามสามสาย เกี่ยวคำว่าสายนี่ ช่วยดูแล รถก็คงระบายออกไปเกือบหมดแล้วแหละรถโยมลงไปก่อน คงไม่ติดขัดอะไรนะ ท่านก็ทำหน้าที่หน้าที่ไปเคลียร์กันทีหลัง <laughs> ไม่รู้ว่าได้ฉันหรือเปล่า ใบภาวนากับผมก็ยังไม่ถวายพวกท่านนะสามสิบกว่ารูป ที่จริงแล้วทางวัดเดิมเดิมมีของแจก เตรียมไว้เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าใส่